ดีครับวันนี้แพนฟอร์ดพระประแดงพาลูกค้ามาดูรถอีกแล้วสำหรับใครที่เบื่อ อย่างอื่นละลองมาดูของแพนบ้างก็ได้ไม่ว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างรุ่นนี้แนะนำเป็นกระบะแคบยกสูงเกียร์ manual นะฮะจะเป็นเกียร์ธรรมดา รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 692,000 บาทมีโปรโมชั่นแนะนำลูกค้าใช้เงินออกรถที่ 49,000 ก็ได้ เรามาดูกันว่ารุ่นนี้ติดอะไรบ้าง แนะนำก่อนนะคะด้านหน้านี่คือหน้าตาเลยเหมือนเราเจอกันครั้งแรกเราก็ดูกันที่หน้าก่อน ด้านหน้ารุ่นนี้ลูกค้าติดเป็น F 150 Spider นะฮะ Spider ตัวนี้เป็นทรงฮิตโลโก้ตัวอักษรฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาว FORD สีขาวเพราะฉะนั้นสีขาวปุ๊บสกู๊ป เรามาดูสกู๊ปตัวนี้สกู๊ปทรงฟิต แรดตรงนี้ลูกค้าเลือกแรดได้แรดสีขาวอีกจะตัดกับตัวรถที่เป็นสีบอลเงิน แรดขาวบอลเงินแล้วก็ two-tone ด้วยสีดำนั่นเข้ากันมากเลย แล้วก็โคมไฟหน้าตรงนี้ครอบ นี่ตรงนี้จะมีตัวครอบเข้ามาจากปกติไฟเดิมๆนะฮะครอบเป็นของเรนเจอร์ ครอบมา ไฟตัว C ตรงนี้จะเป็นไฟ ที่มาคู่กับ กระจังด้านหน้านั่นแหละ เราไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ไปเลยด้านข้าง ซุ้มล้อด้านข้าง ตรงนี้ก็เป็นหน้าตาอีกนอกจากกระจังด้านหน้าด้านข้างนี่ก็เสริมความหล่อได้อีกเหมือนกันด้านข้างตรงนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบหมุดนะฮะมันจะมีแบบหมุดกับแบบเรียบลูกค้าเลือกได้ถ้าชอบ ดีไซน์หน่อยก็เอาแบบหมุดได้เลยเนาะ ตัวยางล้อแม็ก นี่ ล้อแม็กตรงนี้ เป็นแม็กเขาเรียกว่าลาย เป็นลายที่ยอดนิยมลาย เขาเรียกว่าลายดอกไม้ เป็นลายยอดนิยมเลยเป็นแม็กล้อ16นะฮะขนาดของตัวแม็ก16แล้ว เขาเรียกว่า ยี่ห้อนี้เลย ฮันคุกเนาะ นี่ มาด้านข้าง สติกเกอร์ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆลูกค้าส่วนใหญ่อะที่ใช้ฟอร์ดนะฮะ ไม่มีเลยที่จะไม่เปลี่ยนสติกเกอร์หรือเพิ่มสติกเกอร์เข้าไปสติกเกอร์ตรงนี้จะไม่ได้ใช้แบบเป็นกาวหนาๆนะคะลูกค้าสามารถลอกออกได้เนาะถ้าไม่วันหนึ่งไม่ชอบแล้วลอกออกได้สติกเกอร์เรามีให้เลือก100 กว่าแบบ สีเลือกได้อีกแล้วแต่ชอบถูกโฉลกกับสีไหนก็สีนั้นติดไปได้เลยนะคะแต่คันนี้จะเป็นสติกเกอร์สีดำ แล้วก็เรนเจอร์ด้านข้างก็จะติดในส่วนของว่า Wildtrak มือจับ ตรงนี้มือจับเป็นสีดำด้านเราติดตัวเบ้ามือจับเข้าไปด้วยกันรอยการขีดข่วนอะไรเงี้ยของตัว สีรถรักษาสีรถไว้ ฟิล์ม ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะฮะอันนี้ก็คือ80 รอบคัน ลูกค้าเลือกได้จะเป็น 80 รอบคัน 80 60 แล้วแต่สายตาแต่ละคนเน้นเท่ๆก็เน้นมืดๆไปเลย ตรงนี้ แหลกหลังคา ใส่เพิ่มเข้าไป สวยขึ้น นะฮะเผื่อแบบใคร adventure อย่างเงี้ยเราสายลุยสายป่าก็ใส่ของได้ มาด้านข้างบ้าง ที่ครอบฝาถังน้ำมันรุ่นนี้เราก็ติดให้ เพราะว่าจะได้รับกับตัวซุ้มล้อของ ตัวรถ มันจะดูโป่งๆขึ้นนะฮะ อ่ะ แม็ก liner เรามีติดให้แม็ก liner ตรงนี้จะเป็นของศูนย์เลยเราติดให้ลูกค้าเรียบร้อยแต่รุ่นนี้มาพร้อมกับโช้คเขาเรียกว่าโช้คช่วยผ่อนแรงนะฮะในส่วนของว่าเวลาเราเปิดฝาท้ายมันจะมีตัวโช้คช่วยผ่อนเช่นเดี๋ยวให้ลูกค้าดูได้เลย